สวัสดีครับ ผมนายพิสิทธิ์พันอ่อนนะครับ เจ้าหน้าที่แห่งโรงเรียนสอนขับรถ ID Driver นะฮะ และในวันนี้เราอยู่กับการอบรมหัวข้อหลักสูตร การขับขี่รถบรรทุกให้มีประสิทธิภาพและประหยัดน้ำมันหรือ ECO Drive และในวันนี้นะฮะเราได้รับเกียรติจากทางท่านอาจารย์เฉลิมชัย หุ่นนครินทร์ผู้ที่จะมาให้ความรู้ ซึ่งท่านเองนะครับ เป็นผู้อำนวยการฝ่ายธุรกิจโรงเรียนสอนขับรถ ID Driver ส่วนเนื้อหาและรายละเอียดนั้นจะเป็นอย่างไร เชิญรับความรู้จากทางท่านอาจารย์เฉลิมชัยได้เลยครับ
นี่ความพร้อมด้านจิตใจ นักขับรถที่มีประสบการณ์และทักษะสูงเนี่ยยังไม่สามารถนะจะขับรถประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงได้นะถ้ามีปัญหาสภาวะด้านจิตใจและความวิตกกังวลเรื่องต่างๆอันนี้มันจะเป็นเหตุผลสำคัญเลย ในสภาวะจิตใจคนถ้ามีความวิตกกังวลแล้วเนี่ย นะครับการที่เราจะตั้งใจทำอะไรสักอย่างเนี่ยมันจะเป็น ไปได้ยากนะครับการขับรถก็เหมือนกันถ้ามีปัญหาเรื่องสภาวะจิตใจ นะครับการที่เราจะ ควบคุมรถหรือ control รถนะครับการใช้เกียร์การใช้คันเร่งหรืออะไรก็แล้วแต่มันจะเป็นไปได้ยาก นะครับเพราะว่าสภาวะจิตใจเราเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่การขับขี่ นะครับตามองถนนก็จริงแต่สมองเราไปคิดเรื่องอื่นพอสมองไปคิดเรื่องอื่นปุ๊บใจแล้วก็ไปวิตกกังวลกับเรื่องอื่นนะแทนที่จะโฟกัสแต่เรื่องขับรถ นะครับมันก็จะส่งผลกับการใช้รถให้มันเต็มประสิทธิภาพนะครับบางที ถึงจังหวะเปลี่ยนเกียร์ก็ไม่เปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยถึงจังหวะนะชะลอความเร็วก็ไม่ชะลอนะไปเบรกเอาใกล้ๆนะแทนที่จะยกคันเร่งชะลอไปก่อนแล้วไปถึงไปเบรกเอาอย่างเงี้ยนะเบรกแล้วก็ออกตัวใหม่อันนี้เป็นสัจธรรมของการขับรถตราบใดถ้าคุณแตะเบรกคุณก็ต้องแตะคันเร่ง นะถ้าแตะเบรกก็ต้องแตะคันเร่งถ้าขับแบบนี้นะครับอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงมันก็สูญเสียไปโดยเปล่าประโยชน์นะครับ สิ่งที่ส่งผลนะครับสิ่งที่ส่งผลต่อคนขับรถทำให้เกิดการประหยัดเนี่ย องค์ประกอบหลักๆเลยครับ นะครับบริษัทขนส่งธุรกิจไหนอะไรก็แล้วแต่สังเกตดูครับ ถ้าไม่มีตรงนี้ โอกาสที่จะเกิดการประหยัดเนี่ยน้อยมาก นะน้อยมาก นะครับเพราะอะไรส่วนใหญ่แล้ว คนขับรถเป็นไงครับ ไม่รู้จะประหยัดไปเพื่ออะไร นึกออกไหมเขาไม่ได้มองว่า เฮ้ยถ้าประหยัดแล้วมันจะช่วยให้เป็นไงครับประเทศชาติเราลดการนำเข้านะ อากาศนะบรรยากาศในประเทศเรามันจะดีนะลดคาร์บอนไดออกไซด์นะความคิดพวกนี้เขาไม่มี ส่วนใหญ่เขาจะคิดว่าเฮ้ย แล้วขับประหยัดแล้วมันต้องมีผลตอบแทนอ่ะ นึกออกไหมหลายๆธุรกิจขนส่งหลายๆบริษัทเขาจึงต้องตั้งว่าเฮ้ยถ้าคุณขับประหยัด นะคุณใช้น้ำมันเท่านี้บางทีเหมาน้ำมันให้วิ่งเลย เที่ยวหนึ่งคุณใช้น้ำมัน300ลิตรถ้าคุณวิ่งได้280ลิตรเนี่ยอีก20ลิตรคุณเอาไปเลย จะไปไหนก็แล้วแต่ เห็นไหม อันนี้มันก็ช่วยแชร์ประหยัดเหมือนกันเพราะไอ้น้ำมัน20ลิตรมันก็ไม่ได้ถูกเผาไปทิ้งไปโดยเปล่าประโยชน์มันก็จะถูกนำมาหมุนเวียน ถ้าเทียบกับเขาเหยียบทิ้งเหยียบทิ้งเหยียบทิ้งไปน้ำมันก็โดนเผาทิ้งไปโดยเปล่าประโยชน์ ใช่ไหมแต่ถ้าเขาเป็นไงครับมีความสามารถพิเศษเขาสามารถที่จะขับรถให้ประหยัดน้ำมันได้อะไรได้นะครับเขาก็มีผลลัพธ์ตรงนี้เป็นค่าตอบแทน บางบริษัทเขาก็อาจจะใช้วิธี กำหนดเลทให้วิ่ง ถ้าคุณขับรถได้นะ 3.2 กิโลเมตรต่อลิตร คุณจะได้เบี้ยขยันเท่านี้ เบี้ยพิเศษเท่านี้ถ้าคุณได้ 3.5 กิโลเมตรต่อลิตรคุณจะได้เท่านี้ ถ้าคุณได้ 3.8 ต่อลิตรคุณจะได้เท่านี้ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นการกำหนดแรงจูงใจทีนี้ทุกคนก็จะใช้ความสามารถของตัวเอง ในการขับขี่จะทำไงให้มันประหยัด จะหาวิธียังไงที่จะขับรถให้มันประหยัด แต่มันก็มีวิธีที่มันถูกวิธีกับผิดวิธีนะ และที่สำคัญที่สุดเนี่ย สิ่งที่ผลประกอบผู้ประกอบการจะได้รับคืออะไร พอ มีแรงจูงใจตรงนี้ปุ๊บคนขับรถเป็นไงครับตั้งใจขับประหยัดปุ๊บหนึ่ง การส่งสินค้ามันก็ตรงเวลา ความเสี่ยงการเกิดอุบัติเหตุมันก็น้อยโอกาสเกิดอุบัติเหตุมันก็แทบไม่มี นะเพราะอะไรเพราะทุกคนเนี่ยก็จะต้องเป็นไงขับรถมาประหยัดนะการใช้ความเร็วการระมัดระวังเรื่องการใช้ความเร็วการใช้เบรกใช้อะไรพวกนี้นะทุกคนก็จะตื่นตัวนะครับตื่นตัว มันก็จะเกิดการ ประหยัดนะเขาเรียกว่ามันก็จะได้ทั้งสองฝ่ายบริษัทก็ได้ นะคนขับรถก็ได้กันทั้งสองส่วน นะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วถ้าบริษัทไหนไม่มีแรงจูงใจไม่มีค่าตอบแทนพวกนี้ โอกาสเกิดการประหยัดน้อย ยังต้องมีปัจจัยอื่นอีกหลีกเลี่ยงการใช้เบรกบ่อยๆอันเนี้ยเป็นหัวใจหลักเลยนะบางทีคนขับรถเนี่ย ที่มีปัญหามากๆเลยคืออะไร ขาดการมองไกล ขาดการมองไกลขาดการคาดการณ์แล้วก็วางแผนล่วงหน้าเวลาขับรถไม่ได้วางแผนล่วงหน้า สมมติว่าข้างหน้าเบรกจะทำยังไงจะออกซ้ายออกขวายังไง นะครับหรือว่าจะชะลอความเร็วยังไง ส่วนใหญ่แล้ว คนขับรถส่วนใหญ่นะครับ ชอบขับรถจี้ท้าย เว้นระยะไม่เพียงพอ พอข้างหน้าเบรกแล้วก็เบรก เบรกเสร็จปุ๊บเป็นไงครับคุณก็ต้องเชนเกียร์แล้วเหยียบคันเร่ง แต่ถ้าคุณไม่แตะเบรกคุณมองไกลใช้วิธีชะลอความเร็วเชนเกียร์ลง นะแล้วคุณก็เป็นไงครับเลี้ยงคันเร่งขึ้นไป นะมันก็รักษาระดับความเร็วได้ นะครับการขับรถเนี่ยทิ้งระยะห่างอันนี้สำคัญเลย การทิ้งระยะห่างเพื่ออะไรเพื่อเราสามารถที่จะวางแผนในการชะลอความเร็วได้ เพราะฉะนั้นการขับรถให้ทิ้งระยะห่างเนี่ยจากรถคันหน้าอย่างน้อยก็40-60 เมตรหรือ 60% ของความเร็วถ้ากฎของเลิฟเนี่ยเลิฟเยอรมันเขาบอกว่าการขับรถเว้นระยะห่างจากคันหน้าเนี่ยควรจะเว้นระยะห่างที่ 60% ของความเร็ว สมมติว่าคุณวิ่ง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยคุณควรจะเว้นระยะห่างจากรถคันหน้า60 เมตร เดี๋ยวนี้เรามาดูการวางแผนชะลอความเร็วล่วงหน้าให้ผ่านทางแยกหรือเพื่อหลีกเลี่ยงการติดไฟแดงอันนี้สำคัญก็ใช้วิธีการมองไกลถ้าคุณขับรถปุ๊บคุณมองก็เห็นรถก็สัญญาณไฟแดงรถเขาติดนานยัง ถ้าไฟแดงเนี่ยถ้าเขียวแล้วเริ่มแดงเนี่ยคุณรู้แล้วยังไงก็ มันก็ติดแน่นอนเนี่ยคุณก็ยกคันเร่งปล่อยรถไหลชะลอความเร็วมาแค่นั้นเอง การใช้คันเร่งหรือเดินคันเร่งเนี่ยควรจะราบเรียบนะครับไม่เหยียบคันเร่งแรงก็หมายถึงอะไร รถรุ่นใหม่ๆเนี่ยมันเป็นคันเร่งไฟฟ้า ถ้าเป็นความเร็วเนี่ยคันเร่งไฟฟ้าเนี่ยเราพยายามหลีกเลี่ยงการเหยียบคันเร่งแรงหรือรถรุ่นเก่าที่เป็นปั๊ม inline เนี่ยที่เป็นปั๊มสายปั๊มกาวนาเนี่ย พยายามหลีกเลี่ยงการเหยียบคันเร่งแรง ถ้าเราเหยียบคันเร่งแรงเนี่ย นะครับแหลกกาวนามันเปิดสุดเปิดสุดน้ำมันมันก็ฉีดไปดูฉีดเยอะหัวฉีดมันก็พุ่งไปเยอะ นะพอพุ่งไปเยอะปุ๊บเป็นไงควันมันก็ดำนะควันก็ดำน้ำมันมันก็กินเปลืองน้ำมันแทนที่รถจะวิ่งไม่วิ่งอะเผาน้ำมันทิ้งอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะ การใช้คันเร่งเนี่ยควรจะใช้ด้วยความนิ่มนวลนะครับนิ่มนวล
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้สำหรับหัวข้อการอบรมหลักสูตรนะครับการขับขี่รถบรรทุกอย่างมีประสิทธิภาพและประหยัดน้ำมันหวังว่าทุกท่านที่ได้รับความรู้ในวันนี้นะฮะจะนำไปใช้ในการขับขี่รถบรรทุกให้มีประสิทธิภาพเพิ่มเติมยิ่งขึ้นส่วนในตอนต่อไปจะเป็นอย่างไรนั้นขอเชิญท่านติดตามและรับชมได้เลยนะครับ หลังจากจบคลิปแล้วนะคะอย่าลืมทดสอบหลังเรียนกันด้วยนะครับขอบคุณครับ